เจ๊เอ๋สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ เราเห็นคุณยายอ่ะ เขาเก็บผักบุ้ง ดิฉันก็อยากจะกินสิดิฉันชอบกินผัก เราจะต้องกินอาหารต้นทางนะคะ เพราะว่าดิฉันอ่านเจอแล้วก็ ฟังแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็จะ ต้องทำตาม <laughs> เพราะคุณหมอคุณอะไรเขาก็บอกมา คุณยายจ๋าหนูอยากกินผักบุ้งได้ไหมจ๊ะสักกี่กำดีได้ไหมคะซื้อได้ไหมเย้ เดี๋ยวเขา ถ่ายวิดีโอคุณยายยิ้มแล้วหันมายิ้มหน่อยสู้ๆ <laughs> ขอบคุณมากค่ะแข็งแรงนะเห็นไหม ยิ้มสู้ๆคำพูดติดปาก กำละกี่บาทคะ กำละ10เอากี่กำ4ขอ4กำค่ะคุณยายค่ะเดี๋ยวหนูมารอรับที่ท่านะเดี๋ยวนั่งอยู่นี่ จ้าค่ะ รับแสงแดดยามเช้าก็ดีนะคุณยายนะ แก้หวัดคุณยายบอกแก้หวัด ที่นี่อยุธยา เดี๋ยวเราก็จะรอ4กำ เอาไว้ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณยายเขาจะพายเรือลงเก็บเมื่อไหร่ วันนี้เห็นก็เอาไว้ก่อนค่ะวันนี้วันเสาร์ เอาไปผัด ใส่อะไรก็ได้แกงส้มก็ได้อุ้ยตายแล้วชอบชอบชอบ ได้แล้วค่ะ40 บาทซื้อคุณยาย คุณยายใจดีมากเลยคุณยายยิ้มสวยด้วย ขอโทษนะคะ
หนูทานเองหรือหนูไปให้ใครเนี่ย
เอาไปกิน
อ๋อเหรอ
เก็บไว้กินด้วยมัน
อ๋อนี่แถมให้กำหนึ่งเลย
โอ้มีแถมด้วยขอบคุณมากค่ะ 40 บาทกำละ10
<laughs> อะไรค่ะ
บาทจะไปขายโอ้แถมให้ด้วยขอบคุณมากเลยค่ะมีความสุขมากๆเลยบ๊ายบาย
จ้าอะไรจ้า